สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย พี่จะมาเฉลยข้อสอบเตรียมอุดมนะ เอ่อของเรื่อง สถิตินะ โดยที่ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า จากตารางแจกแจงความถี่นะ เป็นแบบนี้ใช่ไหม มีคะแนนสอบจำนวนคน แล้วถามหาถามหาค่า A ถูกไหม แล้วบอกค่าเฉลี่ยเลขคณิตมา นั่นหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงว่า ไอ้สูตรของการหา ค่าเฉลี่ยเนี่ย ค่าเฉลี่ยนะ ก็คือ ซิกมา fi xi ส่วนด้วย n แบบนี้ ค่าเฉลี่ยคือ สิบแปด ถูกป่ะ อันนี้มีค่า สิบแปด แต่น้องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะงงว่าไอ้สูตรนี้คืออะไร ถูกไหม ไอ้ตัว f เนี่ยคือ ค่าความถี่ ก็คือสำหรับข้อนี้เนี่ยก็คือมันก็คือจำนวนคนนั่นเอง เนาะจำนวนคน แล้วก็อะไรอีก xi xi คืออะไร xi เนี่ยคือ ค่ากลาง n คือ จำนวนทั้งหมด จำนวน คนทั้งหมดนะ จำนวนคนทั้งหมด โดยที่ fi กับ xi เนี่ยคือเขาคูณกัน เขาคูณกันอยู่ ดังนั้นเราต้องไปหาว่าอันเนี้ย fi ถูกไหม เราต้องไปหาว่า xi เนี่ยคืออะไร xi เนี่ยหาได้จาก xi หาจากอะไร หาจาก ห้า บวก เก้า หาร สอง แบบนี้จะได้เป็น เจ็ด ถูกปะ แล้ว ลองดูนะว่าอันเนี้ยมันห่างกัน ห้า ถูกไหม อันนี้ก็ห่างกัน ห้า อันนี้ก็ห่างกัน ห้า นั่นหมายถึงอะไร เราก็คือเราบวก ห้า ได้เลย เพราะว่า ค่า ค่ากลาง ค่าระยะห่างเนี่ยมันเท่ากัน ก็กลายเป็น สิบสอง ถูกไหม ก็บวกอีก ห้า กลายเป็น สิบเจ็ด แล้วก็บวกอีก ห้า กลายเป็น ยี่สิบสอง แล้วก็บวกอีก ห้า กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด ถูกปะ แบบนี้ แล้ว อ่า อันนี้พี่ขออนุญาตลบนะ แล้วก็ fi xi แบบนี้ ถูกไหม fi xi F I X I มันจะเป็นยังไงก็คือเอาเจ็ดไปคูณกับสี่ สิบสองคูณกับ A สิบเจ็ดคูณกับเจ็ด ยี่สิบสองคูณกับเก้า แล้วก็ยี่สิบเจ็ดคูณกับห้า แบบนี้ ก็คือมันจะได้ออกมารวมเนาะรวมอันนี้รวม แป๊บนึงนะอ่ะอันนี้รวมเนาะ อันนี้เนี่ยรวมกันได้ รวมกันได้กลายเป็น ยี่สิบห้าบวก A ถูกไหม ยี่สิบห้าบวก A ส่วนนี้ได้ยี่สิบแปด สิบสอง A ได้อันนี้ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า อันนี้ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดถูกไหมแล้วก็อันนี้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วก็มาบวกกัน ได้กลายเป็นอันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้านะ อันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้า พี่ขออนุญาตบวกในใจแป๊บหนึ่งนะอันนี้ได้เจ็ด เจ็ด สาม สามร้อยสามสิบเจ็ดแล้วก็หก ห้า สี่ แล้วก็รวมกันนี้ได้สี่ แปด เอ๊เดี๋ยวพี่เช็คสักครู่นะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บวกหนึ่งร้อยสิบเก้าบวกยี่สิบแปด อ่ะได้สี่ร้อยแปดสิบโทษที ได้สี่ร้อยแปดสิบเนาะ ก็คือจะได้ สิบสอง เอ บวกกับสี่ร้อยแปดสิบ อ่ะทีนี้เราได้แล้วว่าสิบแปดเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบสอง เอ บวกกับสี่ร้อยแปดสิบถูกไหม แล้วก็หารด้วย ยี่สิบห้า เอ ยี่สิบห้า บวก A เราข้ามขึ้นไปคูณได้กลายเป็น ยี่สิบห้า คูณกับ เอ้ยไม่ใช่ ได้เป็น สิบแปด คูณกับ ยี่สิบห้า บวก A แบบนี้ เท่ากับ สิบสอง เอ บวกกับสี่ร้อยแปดสิบ อ่ะบวกกับสี่ร้อยแปดสิบอันนี้พี่ขออนุญาตลบนะ ขออนุญาตลบ บวกกับสี่ร้อยแปดสิบแบบนี้ จะได้กลายเป็น สิบแปดคูณยี่สิบห้านะ สิบแปดคูณยี่สิบห้าได้ สี่ร้อยห้าสิบถูกไหม บวกกับ สิบแปด เอ เท่ากับ สิบสอง เอ บวกกับสี่ร้อยแปดสิบ อ่ะเราไปแก้หาค่า A เนาะ แก้หาค่า A ข้อนี้เนี่ยจะตอบว่า A เนี่ยจะได้ห้าเป็นคำตอบนะครับ ไว้เจอกันข้อถัดไปครับผม